สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวกับนี่เลย แกงไตปลาที่มิ้นกินเหลือจากเมื่อวานนะคะ มิ้นก็มาใส่แบบกะทิ เอาแบบ ก็คือแบบลดความเผ็ดอะค่ะกะทิแล้วก็เพิ่มความเข้มข้นด้วย แล้วก็นี่ค่ะน้ำพริกกะปิกินกับน้ำพริกกะปิค่ะ ของมิ้นทำเองนะคะ แล้วก็ผักก็เหลือจากที่กินขนมจีนของคลิปที่แล้วนะคะ นี่ค่ะผักกระถิน เหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะ ผักแล้วก็เพิ่มเติมอันนี้ค่ะปลาวงหรือว่าปลากระเบนทอดนะคะ หรือว่าปลาจ้องม่องของที่คนใต้เรียกกันนะคะ ก็คือแต่ละพื้นที่ก็เรียกกันไม่เหมือนกันเนาะอันนี้บ้านมินเรียกอะปลากระเบนนะถ้าตามหลักของบ้านมินเรียกอะ กรอบมาก อันนี้ก็มีผัก ผักกาดนกเขาค่ะ หรือว่าผักลิ้นปี่นะคะ ไปกินกันเลย เปิดมือเหมือนเดิม ล้างมือก่อน ดูดิ ดูความเข้มข้น วันนี้ใช้ iPhone ถ่ายนะคะ เพราะว่าเนื่องจากช่วงนี้นะคะ คลิปแบบว่าคลิปกับเสียงนี่ไปไม่พร้อมกันเลยค่ะ มินก็เลยเอา iPhone มาถ่าย เพิ่งได้ตัวแปลงติดไมค์มา ทุกคน อร่อยไม่ต้องพูดเลย ผักกาดนกเขาค่ะ กรอบ เนียงเพาะ กรอบมาก แต่กลิ่นจะแรงนะคะ เนียงเพาะ กล้วยเล็บมือนาง เข้มข้นมาก ฟักทองแบบอย่างอร่อยอะ แก้เผ็ด ผักกาดนกเขาหรือว่าผักลิ้นปี่เขาจะมีดอกนะคะ นี่ค่ะ ดอกเขาจะเป็นแบบนี้ ผักอันนี้มินยังไม่เคยกินในคลิปให้ดูเลยนะคะ ครั้งแรก รสชาติจืดๆหอม คลิปที่แล้วกินขนมจีนคลิปนี้ขอกินข้าว แกงไตปลา ถ้ากินกับข้าวต้องใส่กะทิค่ะ ส่วนตัวมิ้นนะ ถ้ากินขนมจีนได้ทั้งสอง กล้วย มิ้นไม่เคยกินเลยนะ เคยทำคลิปอยู่ แต่ว่าหมายถึงว่า บ้านมิ้นเนี่ยเขาไม่ค่อยกินกล้วยอย่างนี้กันไง ดอกอัญชัน ใครรู้บ้างว่าดอกอัญชันกินได้นะคะ กินเป็นผัก มีคอมเมนต์หนึ่ง คอมเมนต์ที่มิ้นกิน แกงเห็ดผึ้งอะค่ะ มีคนหนึ่งเขามาเม้นเขาบอกไม่เชื่อหรอก ว่าเป็นคนกาญจนบุรี กินปลาร้าเป็น ที่น่าจะต้องเป็นคนภาคอีสานเท่านั้นหรอที่กินปลาร้าเป็นอะไรเงี้ย แล้วคอมเมนต์ยาวมากนะคอมเมนต์เยอะมาก มิ้นก็ขอบคุณมากที่แบบว่าเมนต์มิ้นเยอะๆอะไรเงี้ยเมนต์ว่าไม่เชื่อไม่เชื่ออะไรเงี้ย มิ้นจะโกหกทำไมคะว่ามันเป็นคน แล้วก็มีคนไปเม้นให้ว่าเขาเป็นคนกาญจนบุรีจริงแต่เขาก็กินปลาร้าเป็นอะไรเงี้ย ไม่เคยกิน ปลาร้าต้องคนภาคอีสานเท่านั้นหรอ หรือว่าเขา ยังไม่เปิดโลกกว้างเขายังไม่รู้ว่าแบบเขาเข้าใจว่า มีคนแต่ไม่น่านะเขาดูเขาเล่น YouTube อะ เป็นไปได้เหรอที่เขาจะไม่รู้ว่าภาคอื่นก็กินปลาร้าเป็นอะไรเงี้ย คอมเมนต์เยอะมากเม้นแบบประมาณว่าแบบโกหกอะไรเงี้ย ทำไมไม่เชื่อเรา หน้าตาเราดูเป็นคนที่โกหกขนาดนั้นเลยเหรอ ความเข้มข้นนี่คือยกให้เธอค่ะ คลิปที่แล้ว ที่มีลงไปมา มีคนใต้หลายคนมาเป็นว่า เขาปลูกเขามียางที่สวนยางขึ้นเต็มเลย แต่แถวบ้านมีนะมันก็จะขึ้นตามแบบ เป็นวัชพืชอะค่ะ ตามไร่ตามนาอะไรเงี้ย ตามไร่ที่เห็นอะ กรอบสถานเหลือเกิน คลิปนี้ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่านะ ใช้ iPhone ถ่าย จะบ่ายโมงแล้วมินกินข้าว เหลือเดี๋ยวก็กินขนมจีนอีก กินไปเรื่อยเขาบอกว่าแกงไตปลานะยิ่งอุ่นยิ่งอร่อย แต่กะทินี่ ยิ่งอุ่นยิ่งไม่ได้แล้วมั้งเพราะว่ามันเป็นกะทิอะ มันคงเก็บได้ไม่นานอะ แล้วดูปลาโอดิชิ้นบันเริ่ม <laughs> ชิ้นใหญ่มาก ไตปลาแห้งมิ้นซื้อมาจากครัวไทยๆและไทยทูยูค่ะ ของเขาเผ็ดดีมิ้นชอบ ลูกเนียงเพาะเนี่ย ทำไมถึงเป็นลูกเนียงเพาะใช่ไหมมันเก็บได้นานคนใต้เขาก็แบบเวลากินไม่ทันอะไรเงี้ยเขาก็ไปเพาะทรายค่ะ มันก็จะมีความเขียวๆ กรอบแน่นมาก น้ำพริกกะปิเนี่ยอร่อยมาก ใช้กะปิตาเรือใบค่ะ มินว่ากะปิตาเรือใบเวลาทำกะปิสีสวยด้วย ใช้ฝาสีเหลือง ผักอันเนี้ยไม่เคยกินตอนเด็กแต่เรียกชื่อไม่ถูกนะคะ เพิ่งมารู้ตอนสมัยมีอินเทอร์เน็ตนี่แหละ ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะไรเงี้ย แล้วก็มีป้าคนหนึ่งเคยส่งผักมาให้มินกิน มินก็ผักกาดนกเขามันคืออะไรเนาะมินก็เลยไป search ในอินเทอร์เน็ต อ๋อวัชพืชบ้านเรานี่หว่าอะไรเงี้ย มิ้นงงว่า คนที่ไม่เชื่อว่ามิ้นเป็นคนกาญจนบุรีอะไม่เชื่อ มิ้นอยากรู้เขานึกว่ามิ้นเป็นคนจังหวัดไหนคนใต้เหรอไม่น่าใช่อะถ้ามิ้นเป็นคนใต้มิ้นก็จะพูดภาษาใต้แต่มีคนบอกว่าสำเนียงมิ้นเหมือนคนนครสวรรค์จริงเหรอมิ้นพูดไม่เหน่อเหรอคะหรือว่าคนนครสวรรค์เขาพูดเหน่อๆแบบนี้เมื่อก่อนมิ้นเหน่อกว่านี้เยอะ อันนี้มิ้นอยู่กรุงเทพมา12 ปีแล้วไง อยู่มา12 ปียังเหน่อคิดดูเอาเอง แล้วแบบวันนั้นคุยกับเพื่อน แล้วเพื่อนเราอ่ะก็อยู่กาญจนบุรีใช่ไหมเขาก็เหน่อมากอะไรเงี้ยเขาบอกอ้าวเราเหน่อด้วยเหรออะไรเงี้ยไม่เหน่อเลย เราก็แซวเขาไงว่าไม่เหน่อเลยแซวกันเอง แล้วทีนี้มินก็ถามว่าเออแบบแกฟังฉันนะสำเนียงฉันเป็นยังไง คือถ้าคนกาญจนบุรีราชบุรีมาฟังมินก็เขารู้สึกว่าเราไม่เหน่อเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าเชื่อไหมว่ามินอยู่กรุงเทพใช่ไหมไม่ว่ามินจะไปที่ไหนก็ช่างเขาบอกว่าคนสุพรรณใช่ไหม <laughs> คือถ้าเกิดเขาทางนี้แปลว่าเราเหน่อแปลว่าเราเหน่ออะไรเงี้ย ส่วนใหญ่นะถ้าเป็นคนกรุงเทพอ่ะเขาจะดูรู้เลยว่าแบบสำเนียงเนี้ยไม่น่าจะใช่คนกรุงเทพอะไรเงี้ยอุตส่าห์จะแอบแบลว่าเป็นคนกรุงเทพด้วยนะสำเนียงออกขนาดนี้ มินนะถ้ากลับไปอยู่เมืองกาญอะแป๊บเดียว สำเนียงที่เราแบบ สำเนียงที่คุ้นเคยเดี๋ยวก็กลับมา อันนี้มินไม่เคยดัดนะ มันไม่ได้ดัดแต่ว่า มันเป็นสำเนียงที่เราพูดไปแล้วมัน นั่นแหละเราอยู่ที่ไหนมันก็จะสำเนียงแบบนั้นอะสงสัยต้องไปอยู่ฝรั่งเศส <laughs> สำเนียงจะได้เป็นฝรั่งเศส คงจะยากแบบนี้นะ ขนาดพูดภาษาไทยยังตะกุกตะกักอยู่เลย <laughs> ถ้าพูดภาษาอังกฤษนะจะออกมาเป็นเนอๆ <laughs> How are you <laughs> แบบเนอๆเลยอะ มีคนแอบมองไหม ซื้อมายังเหลือกำละ10 บาทยังเหลืออีกกำนึง เวลากินกับข้าวอร่อยนะไม่อยากให้ข้าวหมดเลย เอ้ยไม่ใช่ ไม่อยากให้ท้องอิ่มเลย เป็นไรพอด แอบดูมามีทำไมเนี่ย อ่อนมาก แต่ว่ามันจะเป็นแบบ พืชที่แบบว่าใบอวบน้ำอะค่ะ อันนี้เอาแบบว่าความรู้สมัยเรียนเกษตรมาเนี่ย เป็นพืชที่เป็นใบเลี้ยงคู่นะคะ <laughs> มีขนอ่อนๆสีเป็นสีขาว เป็นใบอวบน้ำ มีความกรอบ กินเป็นแบบผักได้นะคะ แต่ชื่อวิทยาศาสตร์จำไม่ได้นะคะ <laughs> จำได้แต่ชื่อสามัญ เมื่อก่อน สมัยเรียนเกษตร เรียนวิชาพืชไร่ใช่ไหม เขาก็จะให้เราอะไปหา แล้วก็ทำเป็นแบบคล้ายๆผลงานนะคะ ให้เราไปหาแบบวัชพืชที่เป็นวัชพืชของพืชอะไรเงี้ย ต้องไปเก็บมาแล้วก็ต้องมาทำให้มันแห้ง แล้วก็ทำเป็นแบบ เหมือนทำเป็นคล้ายๆ portfolio อะค่ะ มาทำเป็น port แล้วก็ส่งอาจารย์ ช่วงที่เรียนเกี่ยวกับศัตรูแมลงพืชอะไรเงี้ย ก็ต้องไปจับแมลงมาสตาร์ฟโอ้ สนุกสมัยก่อนเรียนแบบสนุกมาก เวลาเราเริ่มแก่นะคะ เราก็จะเริ่มพูดถึงสมัยเรียน <laughs> โอเค วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มินด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ